คือทุกคนที่เนี่ยพี่เขามีเตาถ่านก็เลยนึกเมนูได้ว่าจะทำเป็น หมกเห็ด นางฟ้าภูฐานเมื่อกี้ไปขอพี่เขามาแล้วพี่เขาอนุญาตก็คือเดี๋ยวเราจะหาวัตถุดิบแถวเนี้ยรอบๆเนี้ยแล้วเอามาประยุกต์ดูว่าทำหมกเห็ดได้ไหมจากเตาถ่าน นี่ครับเดี๋ยวผมจะไปเอาใบตองกล้วยตรงนั้น เอาไว้นี้ครับทุกคนใบสวย มีด <laughs> นี่เรามีเจอตะไคร้ตรงนี้เดี๋ยวเอาไป ต้นหนึ่งเอาไปรวมกับเห็ด ของเรา เดี๋ยวเราก็จะเอา พริก แล้วก็เดี๋ยวเราปรุงรสชาตินิดนึงในห่อหมกโดยการใส่เกลือลงไป ให้มีเค็มนิดๆอนุญาตวางไว้ตรงนี้ก่อน ใส่กะเพราด้วยดีปะ จริงๆอ่านมาเขาบอกว่าใส่ใบแมงลักแต่ว่ามองดูแล้วยังไม่เจอ
หรือ
ขออนุญาตแล้วนะครับไม่ได้มาแอบกินครับ เดี๋ยวไป แบบนี้ นี่เอาเท่านี้พอแล้วก็ไปเอาพริก สักกี่เม็ดดี ชอบแบบ
พี่จัดหน่อย
แซ่บๆปะ
สัก10 เม็ด
10 เม็ดเหรอ โอเคครับวัตถุดิบที่เราได้ก็เมื่อกี้มีใบกะเพราแล้วก็ ตรงนู้นมีตะไคร้เราได้มาแล้วแล้วก็นี่เป็นพริกนะครับที่เราเพิ่งเก็บมาเมื่อกี้ ไป เดี๋ยวไป จัดพื้นที่ลองตั้งเตาดูว่าเราจะทำได้ไหมนะครับแต่คิดว่าน่าจะได้ อันนี้เมื่อกี้เราเดินผ่านโต๊ะนะครับเราก็เจอหอมแดงแล้วก็
เด็ดมาจากโต๊ะ
ฉกมา เราไม่ได้เด็ดมาจากต้นคือเรา
เด็ดมาจาก
ฉกมา เดี๋ยวเราจะเอาทั้งหมดที่เราเก็บมานะครับ ไปล้างแล้วเดี๋ยวเอามาหั่น
อันนี้ทำอะไรไปนี่ทำอะไร
อันนี้เหรอก็รวมกับส่วนผสมก็คือเห็ด3อย่างใช่ไหมมีนางลมสีแดงสีทองนางฟ้าภูฐานแม่เขาไปเอาใบแมงลักมาให้
อันนี้กำลังคลุกอะไรอยู่
ตอนนี้เหรอคลุก ตะไคร้พริกแล้วก็หอมแดงที่ตำไว้
ใส่ปลาร้าสักหน่อยไหม
แล้วก็เดี๋ยวขอปลาร้า
อ่ะใส่นิดหน่อย
ใส่ปลาร้าหน่อย
ขอนัวๆนะครับ
นัว
อันนี้ซีอิ๊วขาวครับ
ใส่ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย
รู้ละตามอย่างเดียวแล้วครับแล้วเดี๋ยวเราใส่ผักลงไป ใส่ลูกโดดหน่อยลูกโดด
มีลูกโดดด้วย
ใส่ หมดเลย
ใส่หมดเลย
เหลืออยู่หน่อยเดียว
อืม
ได้เห็ดอ่ะพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วลูกโดดเพชร
ใบดีๆเราทดลองหมดแล้ว เหลือใบที่มันไม่สวยแล้วเอามาทำจริง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สองใบเหรอสามไหมเหรอ
สองใบสองใบป่ะพี่พี่ใช้สองใบใช่ไหม เอาละ
ยังไง
พับยังไง
ทำให้เป็นถ้วยอ่ะ
ไม่ใช่นี่เอา ไม่พอมี
ไม่เน้น
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำออกไหม
เรียกว่าต้องเอามา
โอเค ตอนนี้นะครับผมก็ว่า หมกเห็ดของผมเนี่ยน่าจะสุกแล้วย่างไฟอ่อนๆมาเป็นเวลาประมาณ 20 นาทีเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นไปลองแกะดูครับว่าสุกหรือยังแล้วก็ถ้าสุกแล้วเราจะลองชิมกันดูเลย ไป ตอนนี้ครับผมก็คิดว่าหมกเห็ดของผมสุกแล้วเพราะผมเมื่อกี้ผมลองเปิดแอบดูแล้วตอนนี้ มันกลิ่นหอมมาก เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ารสชาติเป็นไงบ้างโอ้ หอมมาก มีลูกโดดเลยลูกโดด เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดู work ไหม นี่ส่วนผสมมี ปลาร้าซีอิ๊วขาว มีเห็ดสามสหายนะครับแล้วก็หอมแดงก็มีใบแมงลักใบกะเพราพริกขี้หนู
ตั้งชื่อยังตั้งชื่อยัง
ตั้งชื่อก่อน หมกเห็ดสามสหายสหายแรก เห็ดนางรมแดงอันที่สองคือเห็ดนางรมทองแล้วก็สุดท้ายคือเห็ดนางฟ้าภูฐานนะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดู ข้าวเหนียวหน่อย
แบ่งบ้างแบ่งมาบ้างเฮ้ยมึงจับไม่ปล่อยนะ
หอมปลาร้าแล้วก็
อืม
เด็ดขาดอะ ตะไคร้
อืม
ใบแมงลัก
อร่อย
แต่ว่า ตรงก้านเห็ดอะจะมีเหนียวๆนิดนึง เห็ดจากฟาร์ม บ้านเห็ดไทรน้อยนะครับจาก EP ที่แล้วที่เราดูกันใครสนใจสั่งได้เลยครับ เจอกันคลิปหน้า
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดอะไรก็ได้ครับกดสักอย่าง
กดสั่งซื้อเห็ด
โทรศัพท์เลยดีกว่าอย่างเงี้ย
โทรศัพท์เลยอ่ะโอเค
<laughs> ก็ เห็นปะ